JAM จะมารีวิวนะสั่ง
การ
iPad นะครับจากทางเว็บ Apple วิธีติ่งแบบเราก็มันไม่ได้เอามาเรียนอย่างเอามาติ่งนะครับทุกคน Apple โอนเงินคืนมานะครับ สวัสดีครับพบกับ JAM นะครับในช่อง My JAM วันนี้นะครับ JAM จะมารีวิวนะครับการสั่ง iPad นะครับจากทางเว็บ Apple นะครับทุกคน ก็คือช่วงนี้มันเป็นโควิดใช่ไหมทุกคนมันก็ใหญ่เด็กๆก็ต้องเรียนออนไลน์กัน JAM ก็คือกะว่าเออซื้อมาคือจะเอามาเรียนออนไลน์ ด้วยความที่แบบว่ามันเรียนออนไลน์ทั้งเทอมเลยเทอมนี้ก็คือโควิดมันแรงมากจริงๆนะทุกคน แล้ว JAM ก็เลยแบบเออดูมาหลายครั้งมาก JAM มาตอนแรก JAM ไปดูที่ศูนย์ก่อนแล้ว iPad Gen แปด ที่ JAM จะเอาอ่ะคือมันไม่มีเลยนะครับทุกคนมันก็คือแบบว่าขาดตลาดมาก เพราะว่ามันถ้าจะถ้าจะเอาของอ่ะก็คือต้องรอของแบบนานเลยอ่ะแล้วก็ตามศูนย์อ่ะมันก็ไม่ได้ราคานักศึกษานะครับทุกคนสำหรับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆแบบคนไหนที่แบบอยากได้ iPad ในราคานักศึกษานะครับ JAM ก็แนะนำที่แบบ U Store ตามมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเข้าไปดูได้ ซึ่งอย่างที่ JAM บอกเลยครับ iPad ที่ JAM สั่งไปนะครับ JAM สั่งเป็น iPad Gen แปด นะครับทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับอันที่จริงวิธีติ่งแบบเราก็คือมันไม่ได้เอามาเรียนอย่างเดียวนะครับทุกคนก็คือเอามาติ่งนะครับทุกคนก็คือนี่ติ่งลูกๆทั้งหลายทั้งแหล่ ก็วิธีการสั่งก็คือไม่ได้ยากเลยนะครับทุกคน วิธีการสั่งก็คือเข้าไปที่หน้าเว็บของทาง Apple เลยนะครับทุกคน หรือ search ใน Google ก็ได้ว่า iPad เพื่อการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะขึ้นให้หรือว่า iPad Gen แปด เพื่อการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยอืมพอเข้าไปหน้านี้ใช่ไหมครับทุกคนวิธีสั่งก็คือขั้นตอนแรกคือให้เราเลือกสีนะครับพอเราเลือกสีเสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกความจุที่เราต้องการนะครับต่อจากนั้นก็คือกดที่ว่าเราจะเลือก Wi-Fi หรือว่าเป็นเหมือนแบบใส่ซิมได้อะไรเงี้ยคือแจมเลือกแบบ Wi-Fi มานะครับทุกคน ส่วนความพิเศษในการสั่งผ่านเว็บ Apple เนี่ย คือทางเว็บ Apple นะเขาจะมีให้เรานะครับสลักชื่อที่หลัง iPad ได้ แต่แจมรู้สึกว่าแจมไม่สลักดีกว่า เพราะว่า iPad อื่นๆออกมาแล้วเราอยากได้อีกเราอยากเปลี่ยนอ่ะก็คือเราเอาเครื่องนี้ไปขายใช่ไหมมันก็น่าจะขายได้ง่ายกว่า ถ้าเราสลักชื่อถ้าเราสลักชื่อไปอ่ะมันน่าจะขายยากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็คือไม่เอาเราก็คือข้ามไปนะครับทุกคน ราคานักศึกษานะครับสำหรับ iPad Gen แปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวม Apple Pencil นะครับทุกคน ซึ่งรายละเอียดทางหน้าเว็บนะครับมันก็จะบอกว่าการจัดส่งนะครับใน สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับจัดส่งฟรี พอเราเลือกอะไรเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับทุกคนเรากดใส่ถุงได้เลย เพราะว่าการสั่งในเว็บก็คือง่ายมากนะครับทุกคน พอเราไปใช่ไหมครับมันเขาก็จะให้แบบว่าดูว่าเราต้องการ Apple Pencil หรือเปล่าอะไรเราก็ตรวจสอบรายละเอียดว่าที่เราสั่งมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน ก็คือพอเราตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็คือไปกดที่ชำระเงินได้เลยนะครับแล้วก็คือเข้าไปหน้าชำระเงินได้เลยเขาก็จะให้เราทำตามแบบข้อมูลที่เราเลือกแล้วเราก็เลือกนะครับว่าเราจะชำระแบบไหนคือมันจะมีข้อมูล ซึ่งในนี้คือมันเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับก็คือทำได้คือมันง่ายมากอะทุกคนเพราะว่าเป็นภาษาไทยหมดเลย แล้วก็เลือกตามขั้นตอนของมันเลย เราก็กรอกข้อมูลที่จะส่งไปอะไรอย่างนี้นะครับส่วนวิธีการชำระเงินนะครับทุกคนเขาก็จะมีวิธีการชำระเงินให้แบบสามแบบนะครับก็คือ ชำระผ่านบัตรเครดิต หรือว่าแบบการผ่อนชำระด้วยนะครับทุกคนมีผ่อนด้วย แล้วก็มีชำระที่เคาน์เตอร์ แล้วก็มีโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แจมเลือกชำระผ่านบัตรเลยนะครับทุกคน ก็คือสำหรับแบบน้องๆหนูๆบางคนแบบว่าเฮ้ยไม่มีบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ย แจมก็ไม่มีบัตรเครดิตนะครับทุกคน แจมใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของเรานี่แหละ บัตรกดเงินของเราเองนี่แหละ ซึ่งแบบหลายๆคนไม่รู้นะครับทุกคน พอเรากดไปที่ชำระเงินผ่านบัตรใช่ไหมครับทุกคน เขาจะให้เรากรอกหมายเลขบัตรนะครับ ก็คือหมายเลขหน้าบัตรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีวันเดือนปีหมดอายุ แล้วก็มีเลขเลขบัตรอะครับที่อยู่ในบัตรทั้งหมดเลย แล้วก็คือกรอกกรอกเลขพวกนั้นอ่ะลงไป พอเรากรอกข้อมูลอะไรเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้าให้เราแบบว่ายืนยันคำสั่งสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็กดยืนยันไป ก็แค่นี้ก็คือเสร็จแล้วครับ มันก็จะขึ้นให้ว่าแบบสินค้าพร้อมพร้อมจะส่งแล้วรายละเอียดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแค่นั้นเองครับทุกคน คือมันทำตามขั้นตอนตามเว็บเลยครับ เพราะว่ามันเรียงแบบตามลำดับมาเลย มันก็ง่ายแบบง่ายมากๆ แต่จุดสำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงที่การสั่งง่ายหรือไม่ง่ายนะครับทุกคน จุดสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า คือแจมไม่แน่ใจว่าการสั่งของในเว็บ Apple อ่ะมันเป็นแบบนี้ทุกรุ่นหรือเปล่านะ แต่สำหรับแจมที่แจมสั่ง iPad Gen แปดอ่ะมันค่อนข้างจัดส่งช้าพอสมควร มันใช้เวลาการจัดส่งอ่ะก็คือเดือนหนึ่งเลยนะครับทุกคน ก็คือเกือบเดือนหนึ่งเลยเพราะว่า สามถึงสี่ อาทิตย์อ่ะ แจมอ่ะสั่งไปเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ แต่แจมอ่ะได้ของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมก็คือสิ้นเดือนเลยอันที่จริงอ่ะก็คือของมาส่งวันที่ สามสิบ แต่แจมก็คือลืมรับของก็คือได้วันที่ สามสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันก็นานสำหรับบางคนที่แบบว่าใจร้อนมากๆอะไรเงี้ยมันก็คงต้องทำใจนิดนึงแต่ถ้าพูดถึงว่า iPad Gen แปด นะถ้าไปสั่งกับศูนย์หรือว่าสั่งกับทาง U Store แจมคิดว่ามันก็ต้องได้รอเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ iPad Gen แปด มันขาดตลาดแต่แจมก็ไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นอ่ะมันต้องรอแบบนี้หรือเปล่าอืมเพราะว่ามันก็นานพอสมควรนะครับทุกคนในการสั่ง iPad Gen แปด หรือว่าแบบสั่งของผ่านเว็บ Apple นะน่าจะนานพอๆกัน ก็คือสำหรับ iPad Gen แปด พอสมมุติว่าแจมได้มาใช่ไหมครับทุกคน นี่ก็คือจะเป็นหน้าตาของ iPad Gen แปด นะครับ นี่คือแอปที่แจมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับทุกคน แล้วก็มีแอปพวก Good Note แอปไว้จดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแจมได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่มีนี่ ก็คือเป็นแอป Treasure นะครับ ซึ่งแท่งไฟยังไม่ได้นะครับ แต่ก็คือโหลดมารอไว้แล้ว แต่ก็คือไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ แท่งไฟก็เหมือนกันนานมากอ้อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับสำหรับการจัดส่งสินค้าก็คือเป็นการจัดส่งที่แบบดีมากนะครับทุกคนแบบว่าเขาแพ็คของมาอย่างดี แล้วก็เหมือนแบบไม่ไม่แบบไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบของจะชำรุดหรือเปล่าห่วงของชำรุดหรือเปล่าอะไรคือเขาแพ็คมาดีมากนะครับคือได้มาตรฐานแบบจริงๆอ่ะคือแจมแกะมันก็โอ้มันก็โอเค มันก็ไม่มีทางที่แบบของจะเสียหายแน่นอนนะครับทุกคนอ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับทุกคนก็คือการจัดส่งคือเวลาเราสั่งไปใช่ไหมเราก็อยากได้ของถูกต้องไหมทุกคนเราก็ต้องคอยดูว่าแบบสินค้าที่เราสั่งไปอ่ะถึงไหนแล้วการจัดส่งยังไงแล้วคือเราจะเข้าดูเข้าดูตลอดนะครับทุกคนแล้วมันมีวันนึงเว้ยแจมอ่ะนั่งอยู่แล้วก็เหมือนแบบว่ามีเงินอ่ะโอนเข้ามาในบัญชีอ่ะก็คือ หมื่นสามพันสองร้อย แจมก็เลยแบบว่าเฮ้ยเงินมาเข้าจากไหนแจมก็เข้าไปดู สรุปก็คือ Apple นะครับโอนเงินคืนมานะครับแต่ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าคือแบบเฮ้ยโอนเงินมาของเราโดนยกเลิกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันที่จริงคือมันไม่ยกเลิกนะครับคือแจมอะพอเห็นปุ๊บแจมก็ตกใจแจมก็เลยโทรไปถามคือกะวีนเต็มที่นะทุกคนแจมก็โทรไปถามทางพนักงานของทาง Apple นะครับเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนระบบของเขาก็คือของอ่ะยังไม่ได้ใช่ไหมเขาก็จะโอนเงินกลับมาให้เราก่อนก่อนวันที่เราจะได้รับของประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะโอนเงินคืนเรามาก่อนแล้วถ้าสมมุติว่าสถานะมันเปลี่ยนเป็นว่าเราได้จัดส่งสินค้าไปแล้วอะไรเงี้ยเขาจะตัดเงินผ่านธนาคารเราอีกทีนึงนะครับก็คือก่อนวันได้รับของอ่ะเงินจะตัดอืมมันจะเป็นประมาณนั้นคือทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยแบบได้เงินคืนแบบสินค้าเราโดนยกเลิกหรือเปล่าก็คือไม่ได้โดนยกเลิกนะครับทุกคนเพราะว่าเขามันเป็นระบบของเขาว่ามันเหมือนประมาณว่าโอนเงินมาก่อนเพราะว่าของยังไม่ได้คือทำให้ลูกค้าอุ่นใจก่อนว่าเออเราเราไม่ได้เอาเงินลูกค้าไปเหมือนแบบไปใช้อย่างอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยของก็คือยังได้เหมือนเดิมไม่ต้องตกใจนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับเคสแล้วก็ฟิล์มนะครับแจมสั่งฟิล์มกระดาษนะครับจากทาง Shopee เลยนะครับทุกคนแจมนะครับสั่งฟิล์มกระดาษนะครับจากทางเว็บ Shopee นะครับมาในราคาแปดสิบห้า บาทนะครับทุกคนรวมค่าส่งมันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทอะก็คือเดี๋ยวแจมจะขึ้นร้านไว้ให้ตรงนี้นะครับทุกคนเคสนะครับแจมสั่งกับร้านนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวแจมจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้แจมสั่งมาราคา เก้าสิบแปด บาทนะครับทุกคนรวมค่าส่งมันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทก็คือมันถูกด้วยแหละมันเป็นช่วงแบบเดือนเจ็ดเจ็ดเดือนแปดแปดอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะถูกด้วยนะครับส่วนเรื่องปากกานะครับก็คือแจมยังไม่ได้ซื้อ Apple Pencil ของทาง Apple มานะครับเพราะแจมแค่รู้สึกว่าแจมไม่ได้เอามาใช้อะไรมากมายอะไรเงี้ยเพราะแจมแค่เอามาจดอย่างเดียวแจมก็รู้สึกว่าแจมสั่งแบบปากกาแท่เนี้ยจากทาง Shopee นะครับแจมสั่งมาราคาสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมค่าส่งก็ สี่ร้อยยี่สิบสอง บาทแจมว่ามันก็เขียนดีเลยนะครับทุกคนถ้าสมมติว่าสำหรับคนที่แบบไม่ได้วาดรูปจ๋าหรืออะไรเงี้ยก็ใช้โจทย์ใช้อะไรก็โอเคถามว่าวาดรูปได้ไหมมันก็วาดรูปได้นะครับแจมก็คือเอามาวาดก็โอเคอยู่นะครับทุกคนมันก็ประหยัดเงินเราได้เป็นเป็นพันเลยนะครับทุกคนสำหรับคนที่มีงบน้อยแจมก็แนะนำปากกานี้นะครับเข้าไปดูใน Shopee ทุกคนคือมันมีทุกรุ่นมันมีแบบ rate สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยอะไรเงี้ยก็คือมันมีหลาย rate ราคามากก็คือเข้าไปดูได้ใน Shopee มีทุกอย่างจริงๆนะครับทุกคนสำหรับแจมนะแจมก็ถ้าสมมติว่าแจมเก็บเงินอะแจมก็น่าจะไปซื้อ Apple Pencil แน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือค่อยๆเก็บเงินก่อนยังไม่มีเงินนะครับทุกคนก็คือใช้อันนี้ไปก่อนเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายแต่ถ้าสมมติว่ามีเงินก็จะไปใช้ Apple Pencil ของของจริงนั่นแหละเพราะว่ามันก็จะแบบมีข้อแตกต่างที่ต่างกันนะครับกับราคาพันกว่ากับราคาสามร้อยก็คือมันก็มีข้อแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับทุกคนมันก็ต้องดีกว่าแบบนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนยังไงก็ไปดูดูกันนะครับว่าแบบตัวเองสะดวกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแจมาแนะนำให้ทุกคนฟังประมาณนี้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสั่ง iPad Gen แปด นะครับจากทางเว็บ Apple นะครับทุกคนสำหรับน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆ แบบคนไหนที่แบบสนใจที่อยากจะได้ iPad ไปใช้ในการเรียนหรือว่าในการติ่งแบบเรานะครับทุกคน ก็คือ JAM ก็แนะนำซึ่งถ้าสมมติว่าใครมีงบหน่อยหรืออะไรเงี้ยก็เป็น iPad Air สี่ เลยก็ได้นะครับทุกคนมันอยู่ที่ไม่แน่ใจว่าหมื่นเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ก็ถ้ามีงบประมาณหน่อยก็ iPad Air สี่ ก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่ามีงบน้อยนะครับทุกคนก็ iPad Gen แปด ก็ได้สำหรับ JAM JAM สั่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับอย่างที่บอก JAM แค่คิดว่า สามสิบสอง กิกอะคือมันไม่พอนะครับทุกคนสำหรับการเรียนการจดการนู่นการนี่คือมันแบบพื้นที่มันน้อยเกินไปก็เต็มขนาดเนี้ยเรามีรูปในเครื่องอ่ะก็คือรูปติ่งทั้งนั้นนะครับทุกคนเป็นรูปแบบมีเป็นพันรูปก็คือไม่พอนะครับทุกคนเพราะว่ามันพื้นที่สำหรับการใส่รูปอ่ะมันมีน้อย สามสิบสอง กิกก็คือคิดว่าสำหรับเราอ่ะคิดว่าไม่น่าพอแต่สำหรับบางคนอย่างที่เราแบบไปดูรีวิวดูอะไรอย่างงี้มานะสำหรับซื้อมาจดอย่างเดียวซื้อมาเรียนอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยสามสิบสอง กิกอะน่าจะพอสำหรับคนแบบประเภทนั้น แต่สำหรับประเภทแบบเราอะไรเงี้ยสามสิบสอง ไม่พอแน่ ร้อยยี่สิบแปด กิกก็ถือว่าแบบโอเคก็ใช้แบบได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันแล้วมันก็เป็นถูกด้วยนะทุกคน สามสิบสอง กิกคือถ้าสมมติว่าราคานักศึกษามัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็คือจะถูกด้วย แต่ก็ไม่พออย่างที่เราบอก ถ้าสมมุติว่า ร้อยยี่สิบแปด กิกอะมันก็คือเพิ่มเงินอีก สามพัน ก็เป็น หมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับทุกคน ยังไงก็ถ้าสมมุติว่าสนใจอยากจะซื้ออะไรก็คือลองไปดูกันได้นะครับทุกคนนี่คือแบบว่าเรามารีวิวแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ที่เราแบบได้สั่งมาว่าแบบเออสั่งผ่านเว็บ Apple เจออะไรมาบ้างข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแบบกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ JAM ด้วยนะครับก็คือกด subscribe ให้ JAM ด้วยนะครับก็คือเป็นคลิปแรกของ JAM เลยอืมยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย